สวัสดีครับผมแมวบางโอนทุกคนทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับผมเจเดียนายโอนเซาะกราวบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้ขับรถมาเที่ยวเส้นประโคนชัย ทางนี้ไปทางอะไรนะเนี่ย ไปทางปราสาทใช่ไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นระหว่างอำเภอประโคนชัยไปยังปราสาทครับผมตอนนี้ก็ขับรถมาเจอน้องครับเจอหลายร้านแต่ไม่มีแต่ปิดครับมาเจอร้าน น้องเขาเปิดนะครับผมชื่อร้านน้องไว้นี่ แม่ลำพันธ์นะครับผมก็เลย แวะซื้อน้องก็ก่อนว่าให้น้องโบกก็เลยผ่านมาหลายร้านปิดครับข้างหน้า ก็เลยมาเจอร้านน้องพอดีเลยก็เลยจะมาอุดหนุนนะครับผมร้านที่ผ่านไปผ่านมาเด้อแมวปูน ฝากร้านน้องเขาด้วยนะครับผม อากาศฝนด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาอุดหนุนน้องเขาดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้เดินทางต่อนะครับผมป่าเดี๋ยวเราอุดหนุนน้องเขาดีกว่า นี่ครับวันนี้น้องเขามาโอ้ เสียงดังแม่เลยอันนี้ขายยังไงครับนี่
ขายมัดละ100ค่ะ
มัดละ100 บาท โอ้โหอันไหนหนูว่าอร่อย
อร่อยทุกมัด
อร่อยทุกมัดใช่ไหม น้องว่าอร่อยทุกมัดครับ อันนี้ขนาดเท่ากันหมดเลยไหมใช่ไหมนี่
ค่ะ
อ๋อกี่อันกี่อันมัดหนึ่งมีกี่อัน
มีสี่กระบอกค่ะ
มีสี่กระบอกไหมแล้วแต่เนาะความใหญ่ความยาว อ๋อ อันนี้ครับแมวปูนบรรยากาศเดี๋ยวเอากระบอกนี้ดีกว่ากระบอกสุดท้ายเลย ไม่ต้องใส่ถุงเนื้อเดี๋ยวพี่เอาใส่กระเป๋า
ค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็มาอุดหนุนน้องครับเนื่องด้วยขับรถเล่น ผ่านมาจากเมืองบุรีรัมย์แล้วก็มา อำเภอประโคนชัยแล้วก็จะเข้าตัวอำเภอปราสาทครับ ก็เลย ว่าจะแวะมาซื้อก็เลยมาเจอน้องเขาขายพอดีเลยนะครับผมก็เลย แวะซื้อสักหน่อยนะครับผม โอ้ ขายได้เยอะยังวันนี้
ไม่ค่ะ
ขายได้เรื่อยๆใช่ไหม อ๋อขายได้เรื่อยๆครับโอ้โหมาขายตรงนี้ทุกวันไหมช่วงนี้
ทุกวันค่ะ
ทุกวันใช่ไหมอันนี้ขายให้ขายให้ตัวเองหรือขายคนในครอบครัว
ขายให้คนในครอบครัว
ขายให้ยายให้ป้าใช่ไหมอ๋อโอ้โหเก่งมากเลยนี่ครับแม่มาปูน น้องเขาช่วยเหลือนะครับผมช่วยขายในคนในครอบครัวใครที่ผ่านไปผ่านมาเด้อจะมีต้นตะขบเขานี่มีลูกตะขบด้วยนี่ สามารถซื้อข้าวหลามเก็บตะขบกินได้ครับนี่ นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวผมนี่ เดี๋ยวผมจะเจอกันกับน้องแค่นี้ละกันเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางต่อแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับผม มาอุดหนุนน้องสักเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อไปอีกว่าจะมีอีกไหมนะครับผมแล้วเราค่อยเจอกันอีกครับ มาครับเตรียมของเรียบร้อยแล้วเดินทางกันต่อเมื่อกี้ก่อนจะไปน้องเขามาสวัสดีด้วยขอบคุณมากครับผมน้องเป็นนิสัยดีมากนะครับเท่าที่พูดคุยกันเมื่อกี้มาเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อดีกว่าครับผมไปกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Later.
สวัสดีครับ แม่อ ប្អូនนะครับ หลังจากเราได้อุดหนุนប្អូនកើតហើយ បាទ ប្អូននាងដែលគេជួលលក់ម្ខាងផ្លូវเนาะ ในงั้นก็เลยจะมาชิมนะ មកชิม ภาษาเขมรគេហៅថាកាឡាន បាទ ก็เลยមកชิมនងដប់ ដុំទី <laughs> អូ នេះគេដាក់នេះជាใบเตย បាទ ពឹងតាដេញតើនេះ ដល់វេលាធ្វើខ្លួនឯងតែនឹងយកใบเตยនេះទៅដាក់ឲ្យវាក្អូប បាទ ណា เคยធ្វើของខ្លួនឯង อันนี้ហើយ อันนี้ถือว่าครั้งแรกนะ បាទ ที่แวะចូលទិញ អេនំកេះច្រើនទេ បាទ អេនំហូបច្រើនទេ ហូបแค่ អូយ មើលនេះ នោះ ឆ្ងាញ់ណាស់ អូ อันที่จริง ឯងចង់មកឡៅទៀត ឯងមិនឡៅเนาะ វាយ៉ាងក៏រឹងតែក៏មិនអុយ นี่ ดูกัน สีสันน่ารับประทานมากครับผม เหนียวนุ่ม หอม ง่าย เหนียวนุ่มหอมจริงๆ แม่อ បងប្អូន จะบอกพิกัดให้นะครับ คือเส้นทางประโคนชัย อำเภอปราสาทครับ เส้นนี้จะมีคนขายเยอะมาก โอเค បាទ ម៉ែបងប្អូន ថ្ងៃនេះមកក៏សូមមកឈីមឲ្យម៉ែឪមើលតែเพียงប៉ុណ្ណេះសិន เพราะว่าបានមកទៅធ្វើធុរៈយ៉ាងផ្សេងតទៀត เพราะว่าមករីវីវសិន ឲ្យដេញថាបានហូបបានឆ្ងាញ់ ក្អូបមែនទែន ឆ្ងាញ់មែនទែន តែថ្ងៃក្រោយបានមានឱកាសទេ បានទៅថៃនាងនេះទៀត แล้วก็จะไปซื้ออีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอน้องหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้បានพูดคุยเนี่ยน้องผมก็รู้สึกน้องขยันดีครับ วันนี้ฝนตกด้วย มีน้องขายอยู่แค่ ร้านมีเยอะมาก แต่มีขายอยู่ประมาณไม่ถึงห้าร้านห้าเจ้านะครับ มีประมาณสามสี่เจ้าที่ยังขายอยู่ ก็เลยเห็นน้องก็เลยแวะช่วยอุดหนุนน้อง เดี๋ยววันหลังมันมีโอกาสผ่านไปมาก็จะแวะซื้ออีก แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮ้ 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 ជីកដាមលក់។
ជីកដាមលក់ ជីកដាមលក់ លក់ លក់ក្ដាម ជីកដាមលក់ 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 លក់ លក់ក្ដាម ជីកដាមលក់ ជីកដាមលក់ ហឹប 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 ហេ។